ทรัมป์ก็พูดในที่แถลงข่าวเมื่อคืนบอกว่า ก็มีมาตรการอันที่หนึ่งกดดันทางเศรษฐกิจอันที่สองคือใช้กำลัง เดี๋ยวดูกันนะว่าจะออกอย่างนี้หรือเปล่าอีกที่หนึ่งที่ทรัมป์ออกมาขู่ว่าจะใช้กำลังถ้าเกิดไม่ยอมยกให้สหรัฐ ก็คือคลองปานามานะคะ คลองปานามาเนี่ยอยู่ที่ประเทศปานามา แต่ว่าทรัมป์อยากจะได้มาเป็นของสหรัฐแล้วก็พูดในที่แถลงข่าวว่าถ้าไม่ให้ดีๆก็จะใช้กำลัง ล่าสุดนะคะซาเวียมาติเนสอาชารัฐมนตรีต่างประเทศปานามาออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วบอกว่าอธิปไตยของปานามาไม่ใช่สิ่งที่ต่อรองได้และคนเดียวที่มีสิทธิ์ในการครอบครองคลองปานามาก็คือปานามาไม่ใช่สหรัฐเดี๋ยวฟังเสียงดูค่ะ
Reitero lo que ya ha dicho el presidente José Raúl Mulino. La soberanía de nuestro canal no es negociable y es parte de nuestra historia de lucha y una conquista irreversible. Las únicas manos que controlan el canal son panameñas y así seguirá siendo. Somos un país abierto al diálogo, hoy y siempre, a las inversiones y a las buenas relaciones, pero con la clara consigna que la patria está en primer lugar.
นี่ไม่ใช่เฉพาะเอากรีนแลนด์กับปานามานะฮะ เขาจะเอาแคนาดาด้วย <laughs> แต่ว่าวันนี้ไม่พูดเรื่องแคนาดาเอาปานามาก่อนละกันนะฮะ ทำไมทรัมป์อยากได้คลองปานามา ดูนิดหนึ่งคลองปานามาเป็นเส้นทางเชื่อมเป็นเส้นทางเดินเรือสำคัญนะฮะเชื่อมมหาสมุทรแอตแลนติกแล้วก็มหาสมุทรแปซิฟิกเข้าด้วยกัน ทำให้ เรือไม่ต้องไปเดินอ้อมปลายสุดของทวีปอเมริกาใต้ก่อนจะมีการขุดคลองปานามาเนี่ย ถ้าเกิดจะมาจากประเทศแถบแปซิฟิกก็คือจากสหรัฐเพื่อจะมา อีกฝั่งหนึ่งก็คือมหาสมุทรแอตแลนติกเนี่ย มันต้องไปอ้อม ปลายสุดของอเมริกาใต้ พอขุดคลองปานามาซึ่งอยู่อเมริกากลางเนี่ยทำให้ร่นระยะการเดินทาง 13,000 กิโลเมตรคือล่นไปเยอะมากนะฮะ คลองปานา มายาวประมาณ82กิโลเมตรตัดผ่านกลางประเทศปานามา และเป็นคลองที่ มีเรือสินค้า ผ่าน เข้าออกมากที่สุดจุดหนึ่งของโลกนะคะ ในรอบ1ปีจนถึงเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยมีเรือสินค้าแล่นผ่านคลองปานามาเกือบ 10,000 ลำ บรรทุกสินค้าทุกประเภทตั้งแต่อาหารแร่สินค้าโรงงานนะคะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ย 40% ของสินค้าที่ซื้อขายกันระหว่างเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือกับสหรัฐผ่านคลองแห่งนี้นะสหรัฐก็ ถ้าจะผ่านคลองแห่งนี้ก็ต้องจ่ายเงินนะให้กับรัฐบาลปานามาและสหรัฐก็เป็นลูกค้ารายใหญ่ที่ใช้คลองนี้เรือ3ใน4ของ เรือสินค้าที่แล่นผ่านคลองปานามาเป็นเรือของสหรัฐส่วนจีนเป็นลูกค้ารายใหญ่อันดับ2แล้วถามว่าคลองปานามาเป็นของใครรัฐบาลปานามาเป็นเจ้าของคลองนี้นะแล้วก็ควบคุมการดำเนินการผ่านหน่วยงานคลองปานามาแต่ว่าในศตวรรษที่ 20 เนี่ย สหรัฐเข้ามาควบคุมพื้นที่คลองปานามาโดยเริ่มการสร้างในปี 1904 หลังสหรัฐช่วยปานามาเป็นเอกราชจากโคลัมเบียแล้วก็เปิดงานใช้คลองในปี 1914 ปี 1977 ประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์ผู้นำสหรัฐในคราวนั้นเนี่ยลงนามในสนธิสัญญา2ฉบับกับผู้นำปานามาเพื่อถอนการควบคุมของสหรัฐออกมา จากนั้นก็มีการบริหารพื้นที่คลองร่วมกันอยู่พักหนึ่งก่อนที่ปานามาจะเข้ามาควบคุมคลองแห่งนี้แล้วก็บริหารการเดินเรือผ่านทางอย่างสมบูรณ์ในปี 1999 นะฮะ เพราะฉะนั้น พอเป็นเช่นนี้เนี่ยก็เลยทำให้ทรัมป์เนี่ยมีเหตุผลในการที่จะ เอาคลองคืนเพราะว่าถือว่าเคยบริหารงานร่วมกันนะฮะ เหตุผลที่ทรัมป์อยากจะเอาคืนหลายฝ่ายก็บอกว่าเป็นเพราะว่าทรัมป์ไม่อยากจะจ่ายค่าผ่านทาง อีกต่อไปหรือจ่ายค่าผ่านทางในราคาที่ปานามาเป็นผู้กำหนดนะฮะ ซึ่ง อีกประเด็นหนึ่งที่มีการพูดกันแล้วก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ทรัมป์อยากได้คลองปานามาก็คือว่า ลูกค้าอันดับ2ของ คนที่ใช้คลองนี้เนี่ยคือจีน แล้วทรัมป์ก็ประกาศแล้วนะฮะบอกว่าจีนเดี๋ยวเจอกัน ฉันเป็นผู้นำเมื่อไหร่ต้องเจอกันนะฮะทรัมป์ก็อาจจะกลัวว่าจีนจะมีอิทธิพล เหนือคลองปานามาก็เลยอยากจะได้คลองปานามาเป็นของตัวเองนะคะ อันนี้ก็คือ เรื่องของปานามา กับจีนซึ่งถามว่ามันมีเหตุมีผลหรือเปล่า ที่ทรัมป์แบบวิตกกังวลนะ หลายฝ่ายบอกว่ามันก็มีอยู่เพราะว่า เมื่อปี 2017 เนี่ยปานามาประกาศตัดความสัมพันธ์กับไต้หวันเพื่อที่จะเอาใจจีนนะฮะซึ่งในคราวนั้นเนี่ยจีนถือเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ แล้ว หลายฝ่ายก็เลยบอกว่า ก็เลยอาจจะทำให้ทรัมป์มีความกังวลว่าความใกล้ชิดของปานามากับจีนเนี่ยอาจจะทำให้ จีนมีอิทธิพลหรือว่ามีอำนาจในการบอกปานามาได้ว่าควรจะจัดการอย่างไร กับ คลองนี้เพื่อที่จะกีดกันความสามารถในการเดินเรือของสหรัฐนั่นเองนะคะ นี่ก็คือ เรื่องของคลองปานามาเดี๋ยวดูนิดหนึ่งนะว่าแล้วถ้าเกิดทรัมป์ขึ้นมาเป็นผู้นำแล้วเนี่ย จะทำตามที่ประกาศไว้หรือเปล่าก็คือจะเอาคลองปานามาเป็นของตัวเองแล้วถ้าเกิดยังยืนยันว่าจะเอาจริงเนี่ยจะใช้วิธีการไหนในการเอามานะคะ พาไปดูนิดนึงอย่างเช่นทางตอนเหนือของเกาะเนี่ยเป็นแหล่งแร่สังกะสีของบริษัทจากออสเตรเลียนะคะ Lion Bank Zinc โปรเจกต์มากมายมหาศาลมากนะ อีกด้านหนึ่งคืออ่าวเบฟฟินซึ่งอยู่ทางตะวันตกของเกาะกรีนแลนด์ ตรงนี้ มีเหมืองไฮโดรคาร์บอนนะฮะแล้วก็บริษัทที่ได้ สิทธิ์ในการขุดเจาะก็คือ Husky Energy จำกัดซึ่งเป็นบริษัทของแคนาดา ส่วนทางตะวันตกเฉียงใต้ใกล้กับเมืองเอกของกรีนแลนด์หรือว่าเมืองหลวงของกรีนแลนด์อย่างกรุงนุกเนี่ยเป็นเหมืองของสหราชอาณาจักรที่ชื่อ London Mining ผลิตเหล็กกล้าส่งจีน15ล้านตันต่อปีนะคะ แล้วก็ยังมีทางใต้ของเกาะที่มีบริษัททำเหมืองของออสเตรเลีย ตรงนี้กำลังวางแผนลงทุนจุดขุดเจาะแร่ rare earth แล้วก็ยังมีเหมืองทอง ของ Angel Mining Company นะคะซึ่งมีแผนจะกลับมาขุดเจาะทองที่เมือง นาลูคัมซึ่งก็เป็นเหมืองของออสเตรเลียเช่นเดียวกัน ไล่ไม่หมดนะที่เราเห็น ในแผนที่ตรงนี้เนี่ยยังมี ในส่วนของใต้เกาะนะคะแล้วก็ทางตะวันออกเฉียงใต้ก็ยังเป็นแหล่งขุดเจาะแร่ rare earth ของ Greenland Mineral and Energy ของออสเตรเลีย ถ้าทำสำเร็จเนี่ยเขาบอกที่นี่จะเป็นการขุดเจาะแร่ rare earth ที่ใหญ่ที่สุดนอกแผ่นดินจีน แล้วก็ทางตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือกำลังรอใบพิจารณาใบอนุญาตให้ขุดเจาะสินแร่ อีกหลายบริษัทเลยนะฮะเพราะฉะนั้น ก็ไม่น่าแปลกใจที่ทรัมป์อยากจะได้ แต่ว่า เขาไม่ขาย ทีนี้ แล้วทำยังไงถึงจะได้มา